สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็มาสวนเนาะครับ มาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยตัวนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็เป็นมันตัวที่ไอ้ร่อง ที่เอาอีแต๊กไถเนาะครับ เอาอีแต๊กไถแล้วก็ยกร่องครับ ตัวนี้เป็นรอบ 3 เนาะครับ ปลูกรอบ 3 ตัวนั้นเป็นรอบ 2 ครับ มันสวนนี่แหละครับ แม่นเบิดฮอดพุ้น แต่ว่ามันบ่เกิด แล้วก็หาหลกไปใส่ไปบ่องเดียวกันครับ ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าร่องนี่แหละ 15 16 ร่อง ตัวนี้ไปตัดมันนาเข้ามาครับ มันก็เกิดแน่อยู่ครับ น่าจะประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ มันก็เกิดบ่เบิดดอกครับ เพราะว่ามันแดดอยู่ แดดเผาอยู่ประมาณ 2 มื้อเนาะ ลำมันอ่อน แต่ว่าตัวนี้นี่เกิดดีครับ ตัวเอาเหง้ามันมานี่ครับ ครับ ตัวนี้เป็นเหง้าที่เขาเจ้าตัดเอาหัวมันแล้ว มันก็แตกออกแถวนี้ นี่ครับ เกิดดีอยู่ครับตัวนี้ แต่ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นหัวส่ำใด ผมก็บ่เคยลองคือกัน บ่เคยเอามาปลูกจักเทื่อ เห็นแต่เขาเว้าว่า มันก็ได้คือกันว่าซั่น เดี๋ยวบัดแล้วก็สิเอาอีแต๊กมาแหวกร่องมันเนาะครับ ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แต่ว่าสิลองเบิ่งเฮ็ดใน เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แหวกร่องไอ้ออกสองข้างให้มัน ตีร่องให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ฉีดยาคุมไว้แล้ว ยังบ่ทันมีหญ้าดอกครับ ถือว่าแตกเร็วครับลำมันอันนี้ ประมาณจักมื้อ ประมาณพอ 2 อาทิตย์หรือบ่ ยังบ่ฮอดมั้ง ประมาณ 10 มื้อนี่แหละ แตกเร็วครับลำมันสดนี่ มันก็สิ ตัวบ่ออกก็มีแน่อยู่ เดี๋ยวถ้าฝนตกก่อนจั่งสิมาสามมันครับ ใส่ไปเพราะว่าให้ดินมันว่างครับ เสียดายดินครับ ดินแปลงนี้มัน 6 ไร่ ประมาณ 6 ไร่ เกือบๆ 7 ไร่ครับ ตัวอีแต๊กยกเอานี่ก็น่าจะประมาณไร่กว่าๆ แหละครับ ยาวลงไปฮอดพุ้นเนาะ ตัวนี้ก็หาแต่ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ตัวนี้ มันที่ไอ้หลกเอามาซ่อมมาใส่กันเนาะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วแหละครับ ขุดใส่แถวอันเหง้ามันครับ มันก็ได้หลายร่องเติบ ได้ประมาณ 15 16 ร่อง กำลังงามขึ้นครับ หาแต่ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวสิมาฉีดยาครับ ขี้ไล่ๆ ก็สิบ่ได้บ่จัก 4-5 ตันเนาะ ไคกว่าบ่ได้ครับ ปลูกยากมันก็ได้ ยอมแล้วครับ ปีนี้ ปลูกสามเทื่อแล้ว ตัวนี้ก็ที่เอารถฟอร์ดหน้าเนาะ เอารถฟอร์ดหน้ามายกครับ สี่ห้าร่องครับ มันก็แตกออกดีอยู่ครับ แตกออกเบิดละ ตัวนี้มันเลิกเนาะ ดินมัน ทางใต้มันดินเปียกกว่าเอาอีแต๊กยกครับ ตัวนี้มันสิออกดีกว่าอันเอาอีแต๊กยกอยู่ นี่ครับ มันแตกเบิดละ เอาอีแต๊กยกมันลงบ่เลิกครับตัวน่ะ ดินมันอยากแห้ง ลงบ่เลิก พอได้ขุดได้สิ้นปีครับ เสียดายดิน ยังเหลืออยู่นี่ครับ ประมาณน่าจะ 3 ไร่มั้งครับนี่ หลายเติบ นี่ครับ ตัวเป็นหญ้านี่ก็แม่นครับ ติดสวนอ้อยพุ้นละ ตัวนี้ผมเอาอีแต๊กไถเนาะ เดี๋ยวตัวนั้นหญ้ามันขึ้นหลายแล้ว เอาอีแต๊กไถจักมันสิไถได้บ่บุ เดี๋ยวสิหาลำมันมาปลูกอีกครับ เดี๋ยวสิปลูกไปเทื่อละน้อยนะ เอาไปเทื่อละ 10 ร่อง หาลำมันมาปลูกอยู่ครับ เดี๋ยวสิเอาอีแต๊กนี่ละยกเอา ประหยัดงบ ได้เท่าไรก็เอาครับ อีแต๊กยกได้ละไร่ละ 3 ตันก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เติมน้ำมันตั้งหนึ่งก็เต็มถังก็จนเหลือครับ แปลงนี่ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 7 ไร่ครับ เดาๆ เอาเด้อครับนี่ 7 ไร่น่าจะได้อยู่ดอก ซ่อมครับ ตัวนี้ก็ โอ้ย มันบ่เกิด เกิดอยู่ประมาณ โอ้ย 30 40 นี่ล่ะ ตัวบ่เกิดหลายกว่าครับ ซ่อมก็เบิดหลาย ซื้อน้ำมันมาซ่อมก็เบิดอยู่ 4,000 5,000 ครับ แล้วก็น้ำมันหาเอาแหน่ เบิดน้ำมันอยู่ประมาณ 20 สอบครับอยู่นี่ ซ่อมอยู่นี่ แต่สิบ่ 25 บ่บุ นี่ครับ คือแถวนี้มันซ่อมหลายครับ แต่ว่าตัวซ่อมมันก็เกิดเบิดแล้วล่ะ แต่ก็ท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิทันกันบ่ หรือแนวใด มันก็น่าจะได้อยู่มั้ง เพราะว่าผมก็ปลูก 2 อาทิตย์แล้วก็เห็นมันบ่ออกแล้วก็มาซ่อมเนาะ มันก็เกิดหลายแล้วครับ เห็นอันนั้นหลายแล้ว ก็สิไคอยู่ดอกคิดว่า พอได้ขุดนำหมู่อยู่ดอก ตัวนี้เป็นดินสวนอ้อยเก่าเนาะ สวนยาง โค่นยาง แล้วก็มาปลูกอ้อย 2 ปีครับ ดินงามๆ เลยแหละอยู่นี่ ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้อยู่ครับ บ่ใส่ปุ๋ยก็งาม หัวก็สิดีอยู่ดอก เพราะว่าเคยปลูกอยู่มันแต่เก่าก็ มันสวนอ้อยเก่านี่ บ่ใส่ปุ๋ยก็ โอ้ หัวคักอยู่ได้ ไร่ละ 4 ตัน 5 ตันอยู่ครับ ไร่ละ 4 ตันนี่ได้อยู่ ถ้าดินเก่านี่มันก็ต้องใส่เนาะครับ นี่คือตัวนี้นี่มันเป็นดินเก่านี่มันต้องใส่ปุ๋ยครับ โงนฝนกำลังมานะครับ โงนใหญ่เติบครับ เอาละครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้มาสวนมันครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ